เผาผีเผาอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็มาโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านไปนะครับ ไม่ได้นอนโรงเรียนนะครับ เพราะว่าเปิดโรงเรียนไง นะครับแล้วไปถึงบ้านนะครับ ไปถึงบ้าน ผมเริ่มเวียนหัวแล้วนะครับ เริ่มเวียนนะครับ กินเห็ดละงากเสียชีวิต นะครับ แล้วก็มันพองขึ้นมันเขียวหมดนะครับ เขียวผมก็ล้างหน้านะครับ ล้างไปน้ำตาไหลไปร้องไห้ไป ทุกคนร้องไห้หมด นะครับ แล้วหลังจากเสร็จนะครับ เสร็จวันนั้นก็ คล้ายๆว่าเขาโยนนะครับเขาโยนเหรียญบาทใช่ไหมล่ะเขาห่อทองห่อเงินนะครับเขาโยนเหรียญบาททีนี้ก็เป็นเด็กใช่ไหมล่ะนะครับแล้วไปเก็บเอานะครับ ได้คนละ2 บาทเนี่ย นะครับ แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านนะครับเมื่อเดินทางกลับมาบ้านเสร็จก็ไปซื้อไอติม ก็สวัสดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวอาถรรพ์สื่อจิตวิญญาณนะครับ มาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนผมเองนะครับ เพื่อนผมที่เสียชีวิตไปนะครับ ในขณะที่เป็นสมัยวัยเรียนนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้นะครับ มันเกิดขึ้นนะครับ ประสบพบเจอโดยตรงนะครับ ผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ในสมัยเรียนนะครับ คน เรียนนั่นก็มีอยู่ 32 คนนะครับ แล้วทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ในห้วงนั้นจังหวะนั้นนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ แล้วผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ การเรียนของผมนะครับ การเดินทางมาเรียนต่างๆ ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับ ว่าผมเดินทางมาจากทุ่งนา เมื่อก่อนผมอยู่ทุ่งนานะครับกว่าจะเดินทางมาถึงโรงเรียนนะครับกว่าจะมาเรียนกับเพื่อนนะครับ มาสายกว่าเพื่อนทุกวัน นะครับ แล้วก็กลับไปถึงทุ่งนาก็ค่ำทุกวัน นะครับ เมื่อก่อนผมไม่มีรถ นะครับ จักรยานก็ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดินเท้านะครับ บางวันก็ได้ คนใจดีนะครับ ให้ขึ้นรถแล้วก็เขาไปส่งอยู่ปากถนนปากทางเข้าทุ่งนานะครับ บางครั้ง ไม่มีรถนะครับ ไม่มีรถก็ต้องเดินนะครับ กับพี่สาวเดินต่อ แถวกันนะครับ เดินตามหลังกันนะครับ กว่าจะไปถึงทุ่งนาแล้วก็กว่าจะมาถึงโรงเรียนนะครับ เวลาเข้าเรียนอะไรต่างๆก็มาสายนะครับ เว้นที่จากว่า ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนผมเป็นเด็กๆ เมื่อก่อนสมัยนั้นก็อยู่ป .5 นะครับป .5 พี่สาวก็จะอยู่ป .6 ประมาณนั่นแหละนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้จะมีคุณครูนะครับ คุณครูจันหอมเมื่อก่อนนะครับ คุณครูจันหอมเป็นครูที่แบบว่า มาติดต่อคุยกับทางแม่ผมนะครับ แม่ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณครูไม่อยู่เสาร์อาทิตย์นะครับ ให้เด็กเนี่ยแกลูกเรียกลูกใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนลูกให้ลูก ไปเฝ้าบ้านพักให้ได้ไหมนะครับ คล้ายๆว่าเวลาแกไม่อยู่นะครับ แกจะให้ผมกับพี่สาวไปอยู่บ้านพักนะครับ บ้านพักครูนั่นแหละนะครับ บางทีแกก็เห็นใจนั่นแหละนะว่าการที่ผมเดินทางไปไร่ไปนานะครับ แล้วก็เดินทางกลับมาโรงเรียนนะครับ กว่าจะมาเรียนหนังสือกว่าจะกลับบ้านอะไรต่างๆนะครับ มันก็ลำบากบางทีเสาร์อาทิตย์แกก็ไม่อยากให้ เดินทางมาเล่นโรงเรียน ผมชอบมาเตะบอลนะครับ ผมก็เดินเท้ามานะครับเมื่อก่อนนะแกก็เลยไปคุยกับแม่ว่าให้มาเฝ้าอาคารให้นะครับ มาเฝ้า บ้านพักของคุณครูแหละนะครับ ผมก็เฝ้าบ้านพักนะครับ กับพี่สาวจนผมจบม.3 นะครับจนผมจบม.3 ผมนอนอยู่บ้านพักคุณครูนะครับ เมื่อเสาร์อาทิตย์นะครับ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วตอนนั้นช่วงนั้นนะเวลาผมนอนอยู่บ้านพักอ่ะเวลาวันหยุดใช่ไหมล่ะเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมจะสนิทกับเพื่อนผู้หญิงมากนะครับ ผมสนิทกับเพื่อนผู้หญิง ผมชอบเล่นกับเพื่อนผู้หญิง นะครับนะการที่เล่นกับเพื่อนผู้หญิงมันก็มีการ ไปเล่นเพื่อนเล่นอะไรเราก็เล่นอันนั้นนะครับ เพื่อนเล่นเต้นยาง ผมก็เล่นเต้นยางนะครับ เพื่อนเล่นอะไรเป็น นิสัยของผู้หญิงชอบเล่น ผมก็จะเล่นหมดนะครับ เพราะว่าคือหนึ่งเวลาเรามา อยู่บ้านพักครูนะครับ แล้วก็มันติดหมู่บ้านอะไรต่างๆ เราไม่มีที่ไปที่เล่นเมื่อก่อนนะครับ เราไม่มีอะไรทำเหมือนคนอื่นนะครับ เราก็ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่สนิทนะครับ เพื่อนที่สนิทก็มีหลายคนอยู่นะครับ เป็นเพื่อนผู้หญิงนะครับ ผมก็ชอบไปเล่นกับเขาอยู่ตลอด บางครั้งบางวันเนี่ยผมกลับจากหมู่บ้านนะครับ พี่สาวกลับจากหมู่บ้านนะครับ บางทีเนี่ยคือ ผ่านต้นไทรใหญ่นะครับ มันจะมีต้นไทรใหญ่ตรงนั้นเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับ ต้นไทรใหญ่ต้นนั้นมันเกิดตั้งแต่พร้อมหมู่บ้าน นะครับ โรงเรียนตั้งขึ้นผมโตขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ผมลืมตาดูโลกเข้าโรงเรียน ผมก็เจอแล้วต้นไทรต้นนั้น เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านของโรงเรียนเลย นะครับ ต้นไทรต้นนั้นเป็นอาถรรพ์มาก นะครับทำไมถึงบอกว่าอาถรรพ์นะครับ แล้วใครก็ตามนะครับที่เข้าไปในโรงเรียน นะครับ เหมือนผมนี่ไปเฝ้า บ้านพักให้คุณครู นะครับ เวลาเดินผ่านต้นไทรนะครับ จะมีเสียงเรียกอยู่ตลอด นะเสียงทักถามตลอด นะ บางทีก็ถามมาแบบเสียงผู้หญิง แบบว่าคล้ายๆว่าถามว่าไปไหนมานะครับพอไปไหนมาปุ๊บหันไปก็ไม่เห็นอะไร จะเห็นแต่ต้นโพอู้พูดมาแล้วขนลุก นะครับ บางทีบางครั้ง นะครับ บางวันที่ก่อนที่จะไปถึงบ้านพัก เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้กลัวไม่ได้คิดอะไร นะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเข้าไปบ้านพักคุณครูอยู่แล้ว เพราะว่าผมนอนอยู่ตรงนั้น นะครับ คุณครูให้เฝ้าบ้านพักนะครับ เวลาไปเล่นกับเพื่อนก็กลับค่ำหน่อย นะครับ วันดีคืนดีไปเห็น คุณครูนะครับ อยู่อาคารหลังเก่าเมื่อก่อนจะถึงบ้านพักใช่ไหมล่ะนะครับ กวาดบ้านอยู่ นะครับ กวาดบ้าน กวาดอาคาร นะกวาดอาคารปุ๊บ พอหันไปปุ๊บผมก็ถามนะครับ ถามว่าคุณครูมาทำอะไร นะคุณครูมาทำอะไร ค่ำๆมืดๆครูยังไม่กลับหรือ นะครับ แต่ครั้งนั้นนะครั้งแรกที่เจอนะคือแกไม่ได้พูดอะไร นะครับ ยิ้มนะเป็นหน้าครูติ๋มเลยจำได้ นะครับ เป็นหน้าครูติ๋ม นะครับ ผมถามแค่นั้นแล้วผมก็เดินผ่านไปเลยนะครับ ผมเดินผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ เดินผ่านแป๊บเดียวหันกลับมา หายนะครับ คุณครูที่ยืนกวาดนะกวาดอาคารโรงเรียนนะ ไม่เห็นนะครับ หลังจากที่ผมเดินผ่านไปนิดเดียวแค่นั้นเอง นะครับหันมาหายแล้ว วันดีคืนดีไม่เท่าไหร่นะครับ เมื่อสมัยนั้นวันดีคืนดีไม่เท่าไหร่พี่สาวผมนะครับวันดีคืนดีเขากลับมาจากเล่นบ้านเพื่อนนะค่ำๆพี่สาวคนโต นะครับ บางทีเดินมาผ่านต้นโพใหญ่ต้นไทรใหญ่ นะครับ มีเงาดำๆเดินข้างไปเลยนะครับ เดินข้างเดินเคียงไปเลยนะครับ ไปถึงหน้าพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็หายไปนะครับ หายไปเลยนะครับวันดีคืนดีก็เห็นแบบนั้น เวลาผมเห็นบ้าง พี่สาวเห็นบ้าง แต่เราก็คุยกัน เราก็ไม่ได้เอะใจ เราก็ไม่ได้นึกกลัวอะไร เพราะว่าเราต้องเฝ้าอาคารให้คุณครูอยู่แล้ว นะครับ นอนอยู่โรงเรียนบางทีก็นอน3คนนะครับ3พี่น้องนะบางทีก็นอน2คนกับพี่สาวนะครับ เมื่อก่อนบางทีบางวันดีคืนดีนะครับ ก่อนหน้าที่เพื่อนผมจะเสียชีวิต นะครับ ก่อนหน้านั้นนะ วันดีคืนดีบางทีต้นไทรใหญ่นะครับ เหมือนจะล้มเลยนะครับ แบบเอื้อเอื้อลมแบบพัดพัดพัดเหมือนจะล้มเสียงไม้หักโปะปะโปะปะโปะปะหักลง นะครับ แต่ตอนนั้นผมยังอยู่ในห้องอยู่กับพี่สาวนะครับบางวันน่ะได้ยินเสียงเหมือนลม แบบมะกิ่งไม้ใหญ่ๆหักโปะปะโปะปะเลย นะครับ แต่ก็ไม่กล้าออกมาดู นะครับ พอมาดูตอนเช้า ต้นไทรเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิม นะครับ ไม่มีอะไรหล่นนะครับ มีแต่ใบไม้หล่นตามปกติ นะครับ ต้นไทรต้นนั้นเป็นต้นไทรอาถรรพ์มากนะครับ ต้นไทรอาถรรพ์ นะครับ ก่อนที่เพื่อนผมจะเสียชีวิตผมก็เจอนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสื่อจิตวิญญาณอยู่บ่อยๆนะครับ ช่วงนั้นช่วงสมัยตอนที่อยู่ป.5 นะครับ เราก็ยังไม่รู้อิโนอิเนเท่าไหร่ แต่คือว่ากลัวนะครับ รู้จักคำว่ากลัวอยู่ช่วงนั้นนะครับ แต่รู้อยู่ว่าเป็นอาถรรพ์สื่อจิตวิญญาณ รู้ว่าเป็นวิญญาณต่างๆนะครับ ที่ทำให้ผมเห็นกับพี่สาวอยู่บ่อยๆ เมื่อก่อนเขาอาจจะมาคุ้มครองหรือว่ามาดูแลหรือว่ามาถามมาอะไรว่า เราทำไมเข้ามาในโรงเรียนเรามาอยู่อาคารแห่งนี้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ในโรงเรียนเขาอาจจะมาถามแบบนั้น คืออาจจะเป็นเจ้าที่ นะครับซะมากกว่า นะ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้าเพื่อนผมจะเสียชีวิต นะครับ แล้วผมสนิทมากนะครับ เพื่อนคนนี้เพื่อนผู้หญิง นะครับ ช่วงนี้แหละนะครับ ช่วงฤดูนี้แหละ ฤดูเขาหาเห็ดช่วงนี้ ช่วงที่เดือน6จะลงนาทำนานี่แหละนะครับ ช่วงที่เขาขึ้นไปหาเห็ดอยู่บนภูเขา ช่วงที่ขึ้นไปหาเห็ดภูเขาบางทีผมก็ไปกับญาติอยู่นะครับ ไปกับญาติบางทีการช่วงนั้นนะไปหาเห็ดมันสนุกนะครับ ไปกับญาติไปกับคนที่เยอะเต็มป่าเต็มเขานะครับทุกวันนี้ก็เต็มป่าเต็มเขานะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ไปหาเห็ดป่าตรงนั้นแหละ นะครับ มันช่วงฤดูหาเห็ดนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นวันจันทร์ นะครับ วันจันทร์แล้วก็มาโรงเรียนตามปกติ นะครับ แล้วผมสนิทกันกับเพื่อนทำอะไรผมก็เล่นกับเพื่อน แต่ว่าวันจันทร์นะก็คือเราต้องมาเจอกันอยู่โรงเรียน นะครับ หลังจากที่มาเจอโรงเรียนผมมาถึงนะครับ ทุกเช้าผมจะเจอกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้ นะครับ ชื่อมืด นะครับ ชื่อมืด นะผมเรียกมืดมืด นะครับ แล้วมาวันนั้นอ่ะ8 โมงเช้านะครับเคารพธงชาติก็ไม่เห็น นะครับพอ9 โมงเช้าก็ไม่เห็น นะครับพอประมาณสัก 10 โมงเช้านะครับ10 โมงเช้าเขาแจ้งมาแล้วนะครับเขาลือกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็มีผู้ปกครองเข้ามาบอกอยู่ในโรงเรียนว่า มีคนชื่อมืด นะครับเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมแหละเป็นเพื่อนที่สนิทกับผมนะครับไปเก็บเห็ด นะครับไปเก็บเห็ดเห็ดละงากนะครับเห็ดละงากไม่ใช่เห็ดละโงกนะครับเห็ดละงากกับเห็ดละโงกนี่คล้ายๆกันนะครับต้องดูให้ออกนะครับการที่จะไปหาเห็ดนะครับไปเก็บเห็ดเห็ดละงากนี่มันจะมี เมือกเมือกนะครับเป็นจอกนะครับเป็นจอกอยู่ใต้ดอกมันนะครับนั่นคือเห็ดละงากนะครับถ้ากินถ้ารับประทานแล้วถ้าเราไม่รู้นี่ตายเลยนะครับนะเห็ดละงากนี่เป็นพิษนะครับถ้าเห็ดละโงกเนี่ยมันจะเป็นดอกเหลืองมันจะไม่มีน้ำเมือกน้ำคาว นะครับวิธีการหาเห็ดดูเห็ดนี่มันก็จะคล้ายๆกันมากนะครับเห็ดทุกชนิด บางทีเห็ดกินได้เห็ดกินไม่ได้บางคนไม่รู้นำมาทำอาหารนะครับเพื่อนผม นะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิต นะครับผมก็ไปเล่นกับเขาอยู่นะครับหลังจากที่โรงเรียนเปิด นะครับวันนั้นเข้ามาสายผมก็เอะใจอยู่ว่าเอ้ยทำไมเพื่อนคนนี้มาสายจัง นะครับ แล้วหลังจากประมาณสัก 10 โมง นะครับ 10 โมงแล้วมีคนมาแจ้งว่า คนชื่อมืดนะครับเพื่อนในห้องเดียวกันนะไปโรงพยาบาลแล้ว นะครับไปโรงพยาบาลเราก็ถามนะครับเหตุผลเพราะอะไรไปโรงพยาบาลตื่นเต้นกันทั้งโรงเรียนเลยนะครับแตกตื่นกันทั้งโรงเรียนวันนั้นก็ คล้ายๆว่า วิ่งออกมาหน้าห้องเลยนะครับวิ่งออกมาหน้าห้องอยากจะไปดูเพื่อนไงนะครับไม่ว่าจะเป็นป .4 ป .5 ป .6 นะครับวิ่งออกมานะเพราะว่าข่าวช่วงนั้นมันดังมาก นะครับ ก็อยากจะไปนะครับอยากจะไปดูเพื่อนอะไรต่างๆนะครับหลังจาก 10 โมงเช้านะครับเขาแจ้งว่าไปโรงพยาบาลแล้วนะครับก็ถามเหตุผลว่าเอ้ยไปกินอะไรไปทำอะไรเป็นอะไรนะครับแล้วเขาก็บอกว่าไปกินเห็ดละงาก นะครับเห็ดละงากเอามาต้มกินกับยายนะครับคนชื่อมืดเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยอยู่กับยายนะครับอยู่กับยาย2 คน นะครับแล้วก็ หลานน้อยอีกคนนึงนะครับตัวเล็กๆแต่พ่อแม่เขาไปทำงานหมดนะครับเขาอยู่กับยายยายก็แก่แล้วนะครับยายแก่มากนะครับยายไอ้คนชื่อมืดเพื่อนผมนะครับแก่แล้วก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับคือคนแก่ใช่ไหมล่ะนะครับพาหลานไปเก็บเห็ดละงาก นะครับคิดว่าเห็ดละโงกแล้วก็เอามาแกง นะครับแล้วก็กินช่วงนั้นกินประมาณ3 โมงเช้านะครับแกง3 โมงเช้ากินข้าวเช้าแหละนะครับก็กะว่าจะให้ หลานมาโรงเรียนนะครับมาโรงเรียนนะสายๆหน่อยนะครับแต่ต้องกินข้าวกินอะไรก่อนนะครับแต่ เผอิญนะครับไปเก็บเห็ดละงากนะครับไม่ได้ขึ้นไปหาบนป่าบนภูเขาเหมือนเขานะครับยายคนแก่แกไปไหนไม่ได้นะครับแล้วก็เพื่อนผมก็ไม่รู้เห็ดด้วยซ้ำนะครับก็คล้ายๆว่ายังเป็นเด็กอยู่ นะครับแล้วก็ไปเก็บเห็ดละงากนะครับมาแกงกินกินตอนประมาณ3 โมงเช้านะครับ4 โมงเช้าก็น้ำลายฟูมปาก นะครับน้ำลายฟูมปากและที่นี่ก็ เขาพาไปโรงพยาบาลนะครับ ไปล้างท้องนะครับ ล้างท้องทันนะหลานตัวเล็ก นะครับ แล้วก็ยาย นะครับยายก็ทัน แล้วก็หลานตัวเล็กก็ทันนะครับ แต่เพื่อนผมอะนะครับ ไม่ทัน นะครับ ไปล้างท้องไม่ทันนะครับ ในวันนั้นเพื่อนผมเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่เขาส่งโรงพยาบาลแล้ว นะครับ เพราะว่าไม่มีสติเลยนะครับ ไม่มีชีพจรไม่มีเต้นเลยเขาบอกว่าไปส่งโรงพยาบาลวันนั้นน่ะคือชีพจรไม่เต้นเลย นะครับ น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ไปแล้ว นะครับ แล้วก็เอาศพมานะครับ เอาศพมาเสร็จนะครับ ตอนเที่ยงนะตอนเที่ยง ช่วงนั้นอยู่ป.5 ป.6 ใช่ไหมล่ะนะครับ นักเรียนทุก2ห้องนี่นะครับ เดินทางไป บ้านเพื่อนเลยนะครับ เดินทางไปคุณครูให้ไป แล้วก็คุณครูพาไปดู นะครับ ว่าเพื่อนเป็นยังไงนะครับ ไปดูตอนนั้นก็เห็นแค่โลงศพ นะครับ เห็นแค่โลงศพตั้งอยู่ในบ้านนะครับ น่าสงสารมากชีวิตครอบครัวของเขานะครับ ผมว่าผมลำบากแล้วนะครับ ผมอยู่กับแม่ผมอยู่ทุ่งนานะครับ เมื่อก่อนผมมีทุ่งนานะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ผมอยู่ทุ่งนานะครับ ผมเดินทางมาโรงเรียน ผมคิดว่าผมลำบากแล้วนะครับ เพื่อนผมคนนี้ชื่อมืดยิ่งลำบากกว่าผมอีก นะครับ บ้านหลังเป็นกระต๊อบ นะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับยาย นะครับ อยู่กับหลานอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า วันดีคืนดีไม่รู้ว่าได้กินข้าวหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ นะครับลำบากกว่าผม นะ แล้วก็ไปถึงบ้านนะครับ ไปเห็นโลงศพใช่ไหมล่ะพอไปเห็นโลงศพปุ๊บในจังหวะตอนนั้นผมก็ยังจำได้อยู่ นะครับร้องไห้นะครับพากันร้องไห้ทั้งห้องเลย นะครับร้องไห้แล้วก็เดินเข้าไปจับโลงศพ นะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนรักผมไง นะครับผมก็ร้องไห้แบบ จำได้ตอนนั้นน่ะร้องไห้ตั้งแต่เที่ยง นะครับ แล้วก็ประมาณสัก4 โมงเย็น4 โมงเย็นเพื่อนยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังเฝ้าโลงศพของเพื่อนอยู่ นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือสงสารแล้วก็เพื่อนที่เล่นด้วยกันด้วย สนิทกันด้วย นะครับ ผมเฝ้าวันนั้น4 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะกลับบ้าน นะครับ คนก็มาเล่นไฮโลเต็มนะเต็มบ้าน นะในช่วงนั้นจังหวะนั้นผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วคือผมกับเพื่อนๆยังกอดโลงศพอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนะครับหลังจากที่ยังไม่ได้เผาใช่ไหมล่ะนะครับ เมื่อก่อนจะเผานะครับ เผาเลยนะครับ หากองฟอนหาฟืนหาอะไรมาเผานะครับ ก่อนที่จะเผานั่นก็ประมาณ 3 วัน นะครับศพตั้งไว้บ้าน 3 วันนะครับ แล้วผมกับเพื่อนๆเนี่ยป.5 ป.6 เนี่ย นะครับ เฝ้าอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ คุณครูหยุดทั้งห้องเลยนะครับ หยุดให้ทั้งสองห้องเลย นะแล้วก็ไปช่วยงาน ไม่ว่าจะเป็น เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกับข้าวอะไรต่างๆนะครับ เด็กนักเรียนนะครับป.5 ป.6 ใช่ไหมล่ะนะครับ ด้วยความรักเพื่อน นะครับ ก็ขอครูว่าเดี๋ยวไปดูเพื่อนๆไปดูไปช่วยงานนะครับ พาเพื่อนๆไปช่วยงานนะครับ3 วันเต็มๆนะครับ มาถึงวันที่เผา นะครับ วันที่เผาเพื่อนก็ไปป่าช้านะครับ พอไปป่าช้าแล้วก็ไปหาฟืนนะครับ หาในเด็กๆในห้องคุณครูก็ไปเต็มนะครับ ไปหมดทั้งโรงเรียนนั่นแหละ นะครับ ไปถึงก็หานะครับ หาไม้หาฟืนนะครับ ไปเผานะครับ ก็ไปเอาน้ำมะพร้าวไปล้างหน้านะครับ ก็ได้ล้างกับเขาเหมือนกัน นะครับ เขียวหมดนะครับ ช้ำหมดเลยหน้านะครับ เพราะว่าพิษเห็ดระงาก นะครับ กินเห็ดระงากเสียชีวิต นะครับ แล้วก็มันพองขึ้นมันเขียวหมดนะครับ เขียวผมก็ล้างหน้านะครับ ล้างไปน้ำตาไหลไปร้องไห้ไป ทุกคนร้องไห้หมด นะครับ แล้วหลังจากเสร็จนะครับ เสร็จวันนั้นก็ คล้ายๆว่าเขาโยนนะครับเขาโยนเหรียญบาทใช่ไหมล่ะเขาห่อทองห่อเงินนะครับเขาโยนเหรียญบาททีนี้ก็เป็นเด็กใช่ไหมล่ะนะครับแล้วไปเก็บเอานะครับ ได้คนละ2 บาทเนี่ย นะครับ แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านนะครับเมื่อเดินทางกลับมาบ้านเสร็จก็ไปซื้อไอติม นะครับ เด็กทั้งห้องอ่ะ เพราะว่าเพื่อนผม คนชื่อมืดเนี่ยอยู่ป.5 นะครับ แต่ป.5 กับป.6 สนิทกันใช่ไหมล่ะก็ต้องไปด้วยกัน นะครับ หลังจากมาถึงร้านค้านะครับ ผมก็แวะซื้อไอติม นะครับ เพื่อนก็แวะซื้อไอติมเงินที่ว่าโยนจาก เงินของทำ เหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยโยนนะครับ เก็บมาจากป่าช้า นะครับก็ไปซื้อไอติมแล้วก็กินกัน พอกินเสร็จแล้วก็เข้าไปโรงเรียนนะครับ วันนั้น พอเข้าไปถึงโรงเรียนนะครับ แล้วก็ไปนั่งคุยกันไปโม้กันอะไรต่างๆ แล้วก็คุณครูก็มาปลอบใจนะครับบอกว่าเราเสียเพื่อนไปครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับคุณครูก็แบบว่าคล้ายๆว่าปลอบใจ นะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้นอนโรงเรียนนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องกลับบ้าน เผาผีเผาอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็มาโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านไปนะครับ ไม่ได้นอนโรงเรียนนะครับ เพราะว่าเปิดโรงเรียนไง นะครับแล้วไปถึงบ้านนะครับ ไปถึงบ้าน ผมเริ่มเวียนหัวแล้วนะครับ เริ่มเวียนหัว ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ผมเริ่มเวียนหัว แล้วก็ป่วยในวันนั้นเลยนะครับ ป่วยประมาณ6 โมงเย็น นะครับ ผมป่วย นะครับ ป่วยผมก็นึกว่าผมเป็นคนเดียวนะครับ พอตอน1 ทุ่มนะครับ ผมเห็นเพื่อนผม นะครับ เห็นเลยนะครับ เห็นในสายตาแบบว่าป่วยกำลังเคลิ้มๆนะครับ เพื่อนผมเดินมานะครับ เพื่อนผู้หญิงเดินมาถึงหัวบันไดนะครับ เมื่อก่อนเป็นบันได2 ขั้น3 ขั้นบ้านผม นะครับ บันได3 ขั้น นะเพื่อนนะยืนอยู่ข้างหน้าบันไดแต่ไม่กล้าขึ้นมานะครับ แล้วผมก็ชี้มือไปแบบนี้นะครับ ผมชี้นะครับ แม่ผม ผมชี้มือแม่ผมบอกว่าผมชี้นะครับ ช่วงนั้นแต่ตอนนั้นผมเป็นเด็กนะผมจำได้อยู่แต่ว่าช่วงนั้นผมรู้แค่ว่าผมเบลอนะครับ ผมเบลอหมดเลยนะครับ ผมเห็นแค่เพื่อนของผมมายืนอยู่หน้าบันได นะครับ ยืนอยู่หน้าบันไดก็ยืนร้องไห้ นะครับ ผมก็ชี้อยู่แบบนี้นะครับ ผมชี้อยู่แบบนี้ รู้ไหมว่าชี้นานแค่ไหน นะครับ ผมนั่งชี้อยู่แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับนั่งชี้อยู่แบบนี้ แม่มาปัดมือลงแบบนี้ผมก็ลุกขึ้นมาชี้เหมือนเดิมนะครับพอแม่ให้นอนนะครับแม่ให้นอนผมก็ลุกขึ้นมาเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าหนึ่งคือตอนที่อยู่ในจังหวะนั้นผมเคลิ้มนะครับแต่ รู้สึกว่ามันมีเพื่อนมาเรียกนะครับเพื่อนผมมาเรียกนะครับเพื่อนที่เสียชีวิตนั่นแหละเขามาเรียกอยู่นะครับในช่วงนั้น นะ และตอนนี้ก็แม่ก็เช็ดนะครับ แม่ก็เช็ดน้ำนะครับลูบน้ำเอาผ้าเอา ด้ายสายสิญจน์นะครับมาคล้องคอมาแขวนมาผูกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เอาพระเอาอะไรตามความเชื่อของคนโบราณคนแก่ใช่ไหมล่ะ นะครับแม่ก็เอาฝ้ายสายสิญจน์มาล้อมไว้ทีนี้ก็เริ่มดีขึ้น นะครับ พอเริ่มดีขึ้นผมก็งีบหลับไปนะครับพอหลับไปตื่นมาตอนเช้านะครับลุกไม่ขึ้น นะครับ ผมลุกไม่ขึ้นเลยนะครับแข็งตัวแข็งเลยลุกไม่ขึ้นลืมได้แต่ตานะครับลืมได้ตากับรู้หมดเลยนะครับในช่วงนั้นผมจำได้นะครับผมรู้หมดเลยสติผมรู้หมดแต่ว่าผมขยับตัวไม่ได้ นะครับ แล้ววันนั้นน่ะ8 โมงเช้านะครับมันต้องไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมล่ะป.5 นะครับป.5 ต้องไปโรงเรียนแล้วนะครับรู้ไหม ไปโรงเรียนกี่คน นะครับ คน32คนนะครับในห้องเรียนนะไปโรงเรียน2คน นะครับเป็นอาการคล้ายๆกันกับผม นะครับ30คน เป็นอาการเดียวกันหมดเลยป่วยเหมือนกันหมดเลย30คนหลังจากที่ไปเผาผีของเมื่อวาน นะครับพอกลับมาแล้วป่วยเหมือนกันหมด นะครับผู้ปกครองเขาก็มาแจ้งครูว่าลูกป่วยลูกป่วยแต่ทีนี้มันมาเยอะใช่ไหมล่ะแม่ผมก็ไปบอกคุณครูว่าลูกป่วย นะครับทีนี้มันป่วยหลายคนเกิด นะครับแล้วอาการมันเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะคือเห็นเพื่อนคนชื่อมืดนะมายืนอยู่หน้าบันไดทุกคนเลย นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเล่ามานะครับวันนั้นก็จะมีใครคำตาบุญตาไกรวิทย์เจเลศักดิ์สมศักดิ์จินดาคำลนเลิศลักษณ์ประยงศักดิ์เอกพจน์ ประมาณนี้นะครับหลายๆคนนะครับ30คนผมก็จำไม่ค่อยได้ นะครับมันก็หลายปีมาแล้ว นะครับ ก็ไปแจ้งโรงเรียนแม่ก็ไปแจ้งว่าป่วย นะครับทีนี้มันก็เป็นการผิดปกติแล้วใช่ไหมล่ะทำไมต้องป่วยหลายคน นะครับแล้วทีนี้คุณครูก็มาบ้าน นะครับมาบ้านรู้สึกหมดเลยผมรู้สึกหมดคุณครูพูดนะครับรู้สึกขยับได้แต่ลูกตานะครับและก็เป็นอาการเดียวกัน30คนเลย นะครับ30คนเป็นเหมือนกันหมดคุณครูไปบ้านไหนเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนกันหมด นะครับเป็นเหมือนกันทุกบ้าน นะ ทีนี้เมื่อเป็นเหมือนกันเสร็จนะครับคุณครูแล้วก็ผอ.ทั้งโรงเรียนนั่นแหละนะครับเขาพูดให้ฟังว่าคุณครูผอ.เริ่มจัดการอะไรสักอย่างแล้วมันไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับเขาเห็นว่าเด็กมันไม่ผิดปกตินะครับเด็กมันผิดปกติ นะครับ ผมก็นอน ล็อกแรกล็อกแรกรู้สึกหมดนะครับ แต่ว่าคือหนึ่งคือมันขยับอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็น 30 คนทั้งหมดทั้งห้องเลย นะครับ แล้วคุณครูก็เริ่มแบบว่าคล้ายๆไปปรึกษา ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วไปปรึกษา เจ้าอาวาสนะครับ ปรึกษาหลาย ๆ หน่วยงานที่จะมาเกี่ยวข้องกัน นะครับ ทีนี้ผอ.เขาก็เลยไปปรึกษาแบบ ปู่เข้าจ้ำนะครับ ปู่เข้าจ้ำก็คือผู้นำทาง สื่อจิตวิญญาณนะครับสำหรับคนกับผีนะครับเขาเรียกว่าพ่อใหญ่เข้าจ้ำ นะครับ สามารถไปคุยกับเจ้าปู่นะครับ ผีเจ้าปู่ได้ นะครับ เขาก็ทำพิธีนะครับ ไปคุยกับผีเจ้าปู่นะครับเขาเอาไข่เอาอะไรเอาหัวหมูอะไรไปไหว้นะครับ ในวันนั้นเลยเขาต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าเด็กแข็งตัวหมดเลย นะครับ ทุกคนนะครับเขาต้องรีบทำนะครับ แล้วก็พอทำนะครับ พอทำทีนี้ก็ไปไหว้ดอนปูตาก่อนนะครับ ไปไหว้ดอนปูกตา ทั้งคุณครูนะครับ คุณครูแล้วก็ผู้ปกครองแม่ผมไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปทั้งผู้ปกครองไปวันนั้นก็แทบ หมู่บ้านเลยนะครับ ไปทั้งหมู่บ้านนะครับ ไปไหว้ ไปบอกไปกล่าวเจ้าปู่นะครับ ดอนปูตา นะครับ ก็ได้ความมาว่าพ่อใหญ่เขาจำก็ไปสื่อสารทางจิตวิญญาณ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาสื่อสารยังไง พ่อใหญ่เขาจำนะครับ ทุกคนทุกหมู่บ้านน่าจะมี นะครับ เมื่อเขาสื่อสารจิตวิญญาณเสร็จแล้วนะครับ คล้ายๆว่าคุยกับผีนี่แหละ นะครับ คุยกับผีเสร็จนะครับพ่อใหญ่เขาจำก็เดินมาบอกนะครับผอ.หรือว่าเดินมาบอกผู้ปกครอง นะครับเขาบอกว่า ให้จัดพิธีสู่ขวัญ นะครับ ให้จัดพิธีสู่ขวัญให้เร็วที่สุด ครับ ไม่งั้นเพื่อนของผมนะคนชื่อมืด จะเอาไปเลย นะครับ จะเอาไปเป็นเพื่อนให้หมดเลย นะครับ ผีปู่เขาบอกพ่อใหญ่เขาจำมานะครับเขาสื่อจิตวิญญาณอะไรต่างๆมา แล้วเขามาบอกว่าต้องรีบทำให้เร็วที่สุด ไม่งั้นคนชื่อมืด เพื่อนของมันน่ะรุ่นเดียวกันน่ะมันจะมาเอาพวกที่ป่วยทั้ง 30 คนนี้ไปอยู่ด้วย นะครับ ก็รีบทำพิธีอยู่กลางโรงเรียนเลยวันนั้นนะครับ กลางโรงเรียนเลยนะครับ รีบทำพิธีวันนั้นดีที่ว่าเขารีบจัดพิธีแล้วก็ นำเด็กเนี่ยที่ป่วยเหมือนผมที่ป่วยแม่ผมก็พาไปวันนั้น นะครับ พาไปนะครับ บางคนก็อุ้มไปนะครับ บางคนก็อุ้มมาทั้งเสื่อทั้งสาดนั่นแหละนะครับ อุ้มมาเอาเด็กมาโรงเรียนหมดเลยนะครับป.5 ป.6 มันก็โตใหญ่แล้วนะครับ เมื่อก่อน นะครับ พอมาถึงโรงเรียนทีนี้ผมก็ได้รู้สึกสัมผัสหมดเลยทุกอย่างนะครับ เรารู้หมดเลย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับ เรารู้หมดเลย การสวดการทำพิธีวันนั้นที่เรารับรู้รับสัมผัสได้หมดเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงพระสวดนะครับ พระสวดเข้าหูว่าว่าว่าพระสวดอย่างเดียวเลยนะครับ ได้ยินเข้าหูเข้าหูพระสวดทีนี้มันก็เริ่มคลายออก นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ สู่ขวัญนะครับ หลังจากผู้ปกครองนะครับ ทุกคนเข้ามาผูกให้ผอ.คุณครูมาผูกให้ นะครับพอผูกให้ทีมันก็เริ่ม สว่างออกนะครับมันเริ่มคลายออกคลายออกนะครับหูผมเริ่มได้ยินมากขึ้นนะครับแล้วแขนนะครับทุกคนก็เริ่มขยับได้ นะครับเริ่มขยับได้แต่ว่าเรายังไม่มีเรี่ยวแรงในช่วงนั้นนะครับผมจำได้เลย นะครับยังไม่มีเรี่ยวแรง นะครับแล้วก็คลายออกคลายออกพอคลายออกทีนี้มันก็เริ่มแบบว่าลุกพยุงตัวเองขึ้นมาได้ นะครับคนดีใจเต็มเลยนะครับในโรงเรียนวันนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นคุณครูดีใจกันหมดเลยนะครับหลังจากที่มันคลายออกแล้วใช่ไหมล่ะนะครับอันนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับผีของเพื่อนผม นะครับถ้าเกิดว่าไม่ทำพิธีนะครับผมอาจจะได้ไปอยู่กับเพื่อนผมแล้วก็ไม่รู้ นะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับหลังจากที่คลายออกเสร็จแล้วนะครับก็กินข้าวกินน้ำได้ นะครับเมื่อกินข้าวกินน้ำได้ทีนี้ ชาวบ้านก็ต่างดีใจกันหมดและคุณครูก็ต่างดีใจกันหมด นะครับแล้วก็กลับมาพักอยู่บ้าน นะครับหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับสู่ขวัญนะครับ พอกลับมาถึงบ้านทีนี้ก็หลวงปู่นะครับหลวงปู่ก็รดน้ำมนต์ให้ นะครับรดน้ำมนต์รอบบ้านให้เลย นะครับทุกบ้านนะครับบ้านที่เป็น30คน นะ รดน้ำมนต์ให้นะครับพอรดน้ำมนต์ให้เสร็จ นะครับ หลังจากเสร็จปุ๊บผมก็พักผ่อน นะครับหลังจากพักผ่อนก็ใช้ชีวิตปกติเลย นะครับแล้วก็เพื่อนผมภาพที่เห็นเพื่อนผมมันก็หายไปตั้งแต่ทำพิธีแล้ว นะครับ หายไปนะครับแล้วก็อาการดีขึ้นทุกคน เป็นลำดับไปนะครับดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์เลย นะครับคนนั้นดีคนนี้ดีเขาก็บอกกันนะครับเขาก็ขี่รถไปถามบ้านนั้นบ้านนี้คุณครูเป็นคนเป็นสื่อนะครับว่าบ้านหลังนี้หายหรือยังบ้านหลังนี้หายหรือยัง นะครับแล้วก็หายขึ้นตามลำดับ นะครับ มันไม่มี การถ่ายคลิปวิดีโอเหมือนปัจจุบันนี้นะครับเมื่อก่อนถ้ามีนี่น่าจะได้ดูอยู่ นะครับเมื่อก่อนมันไม่มีหรอกโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปนะครับถ่ายคลิป นะครับแต่ผมเล่ามานี่คือเรื่องจริงนะครับที่ผมประสบพบเจอในวัยเด็กนะครับที่ผมเสียเพื่อนไปนะครับคนชื่อมด นะครับเสียเพื่อนไปโดยการไปกินเห็ดละงาก นะครับแล้วก็ป่วยทั้งห้องเลย นะครับ30คนมองเห็นภาพเป็นเพื่อนผมมายืนอยู่หน้าบันไดนะครับแล้วเขาไปดูหมอดูหมอนะครับหมอเขาบอกว่าเพื่อนของผมคนชื่อมดนะจะมาเอาทั้ง30คนเนี่ยไปอยู่เป็นเพื่อน นะครับคล้ายๆว่าเขาเหงาเขาไม่มีเพื่อนเขาจะมาเอาเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนที่สนิทด้วยกันเนี่ยเขาจะเอาไปอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ทำพิธีนะครับหลังจากนั้นก็คลายนะครับพอคลายเสร็จผมก็ไม่เคยฝันเห็นเพื่อนคนนั้นอีกเลย นะครับตั้งแต่นั้นมาถึงนี่นะครับประมาณ30ปีได้มั้ง นะครับ เกือบ30ปีนะครับผมไม่เคยฝันเห็นอะไรเลยนะครับแล้วผมมานึกได้วันนี้นะครับแล้วผมจึงนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อจิตวิญญาณเกี่ยวกับอาถรรพ์ความเชื่อต่างๆนะครับเป็นเรื่องจริงที่ผมประสบพบเจอในวัยเด็ก นะก็มาเล่าให้ฟังนะครับฟังเพื่อความบันเทิง นะครับเรื่องราวต่างๆผมเคยเจอหลายเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับสื่อจิตวิญญาณสื่อจิตอาถรรพ์ต่างๆนะครับผมเคยประสบพบเจอแม้แต่นั่งร้องไห้ตรงนั้นภูเขาลูกนี้ผมก็เคยร้องไห้มา แทบจะทุกภูเขาที่ผมไปโดยที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นผมไม่คุ้นเคย นะครับแล้วผมเจอเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์มากมาย นะครับตั้งแต่ผมเกิดมาตามชีวิตผมจนเติบโตมาถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็การผจญภัยของผมผมเจออะไรมากมายนะครับ แม้แต่เรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับผมก็เจอรับอิทธิพลมาเยอะแยะมากมาย นะครับ นะ เรื่องราวที่ผมเจอนะครับผมก็ได้รับอิทธิพลมาเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเราก็มาแยกคิดวิเคราะห์แยกแยะให้มันได้นะครับสิ่งไหนที่มันดีเราก็เก็บเอานะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็ปล่อยวางนะครับเรื่องราวอดีตนะครับสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับใครๆหลายคนก็ผ่านมานะครับผมเชื่อว่านะครับสถานที่นะครับบางแห่งบางอย่างนะครับคุณเคยเจอนะครับเรื่องราวเกี่ยวอาถรรพ์นะครับเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะโรงเรียน นะครับโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มากนะครับไม่แตกต่างกับวัดเลย นะครับ นะ เรื่องนี้นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับสมัยวัยเด็กนะครับก็มารื้อฟื้นให้เพื่อนๆพี่ๆได้ฟังกันเช่นเคยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับผีของเพื่อนผมนั่นเองนะครับ นะเรื่องราวครั้งที่ผมยังเด็กอยู่แต่ยังจำความได้เมื่อก่อนนะครับแล้วก็รู้ทุกอย่างนะครับจึงได้นำมาเล่านะครับในวันนี้วันที่ผมอายุจะเข้า37ปีนะครับนะเรื่องราวครั้งนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับเรื่องอื่นเรื่องใดเรื่องหน้านะครับขอ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันตลอดมานะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับไม่จนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมากๆนะครับนะโอเคคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะสื่อสารเรื่องอื่นเรื่องใดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผจญภัยเรื่องการเอาชีวิตรอดนะครับสื่อแนวอาถรรพ์ต่างๆเรื่องตลกเฮฮาค่อยว่ากันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับจนจบโอเคสวัสดีครับ